มาติดตามข่าวคราวที่มีความสำคัญต่อ ชาวไทยและก็ชาวอังกฤษแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งชาวอังกฤษแล้วก็คนทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีพระราชพิธี ฝัง สมเด็จพระราชินีควีนอลิซาเบธที่สองเนี่ยนะครับ ซึ่งจะมีพระราชพิธีฝังพระศพ ควีนอลิซาเบธที่สองเนี่ยในวันจันทร์นี้ นะครับจันทร์ที่สิบเก้ากันยายนนะครับซึ่งก็จะมีผู้นำโลกนั้นต่างไปร่วมในพระราชพิธีที่เวสต์มินสเตอร์ในกรุงลอนดอนซึ่งเป็นโบสถ์อันใหญ่แล้วก็เป็นโบสถ์ที่เก่าและศักดิ์สิทธิ์ของประเทศสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็จะร่วมฝังพระศพของควีนอลิซาเบธที่สอง กับพระสวามีของท่านนะครับซึ่งท่านสิ้นพระชนม์ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเราคงจำกันได้ที่มีการฝังพระศพไปอยู่ที่ ชั้นใต้ดินนะครับของบรรดาพระมหากษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ ก็ถือว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยขอไปครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ทุกคนก็คงได้ติดตามข้อมูลข่าวสารคงมีการถ่ายทอดสดนะครับทั้ง บี บี ซี บี บี ซี นั้นถ่ายทอดสดแน่นอน ซี เอ็น เอ็น ก็เช่นเดียวกันนี่นะครับส่วนสถานีโทรทัศน์ในเมืองไทยของเรานั้นเนี่ยผมเชื่อว่าก็คงจะมีการถ่ายทอดสด ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าพระนางเจ้า ควีนอลิซาเบธที่สองนั้นเนี่ยทรงครองราชย์เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปีนี้ก็ครบ เจ็ดสิบ ปีพอดีก็ถือว่าเป็น เป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสมเด็จพระราชินีเป็นผู้หญิงที่ได้ครองประเทศสหราชอาณาจักรเนี่ยยาวนานถึงเจ็ดสิบปีทีเดียว อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ฟังครับสมเด็จพระมหากษัตริย์ชาลส์ที่สามก็ได้สถาปนาตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้สถาปนา Prince William ให้เป็นมกุฎราชกุมารนะครับซึ่งพระองค์ท่านก็อายุ สี่สิบ ปีก็ถือว่า ก็คงจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า สมเด็จพระมหากษัตริย์ชาลส์ที่สามนั้นก็มีพระชนมายุ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยทรงพระเจริญอายุยืนยาวเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามครับอยากจะสนทนาถึงเรื่อง ที่โบสถ์ เวสต์มินสเตอร์ซึ่งอยู่ใจกลางอยู่ติดกับหอนาฬิกาบิ๊กเบน นะครับเป็นหอนาฬิกาใหญ่แล้วก็เป็นถือว่าเป็นอยู่ใจกลางแล้วอยู่ริมแม่น้ำอยู่ริมแม่น้ำเทมส์เนี่ยนะครับซึ่งผมก็เคยไปไปเยือนมาแล้วนะครับเพราะว่าลูกชายผมนั้นศึกษาเล่าเรียนที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่เด็กๆจนจบปริญญาโทกันแทบทุกคน อย่างไรก็ตามนะครับโบสถ์ เวสต์มินสเตอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่ใหญ่แล้วก็คู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนานของประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าวันที่วันจันทร์นี้คงมีการถ่ายทอดสดนะครับ อย่างไรก็ตามก็บรรดาดอกมงดอกไม้ที่วางกันที่ พระราชวังที่บอลมอโรแล้วก็ที่ดินเบอร์หรือว่ายิ่งที่วินเซอร์ แล้วก็ที่ ที่ที่พระราชวังบัคคิงแฮมใจกลางกรุงลอนดอนเช่นเดียวกันมีดอกไม้จากชาวอังกฤษเนี่ยมาวางอย่างมากมายทีเดียวเพราะชาวอังกฤษนั้นเนี่ยร่วมไว้อาลัยหรือแม้กระทั่งคนไทยเนี่ยก็แกะสลักเป็นรูปแตงโมนะครับก็มีทั้งธงชาติไทยและธงชาติอังกฤษแล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษถึงความอาลัยอย่างลึกซึ้งของ คนไทยที่มีต่อควีนอลิซาเบธที่สองนะครับก็ดอกมงดอกไม้ทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้เนี่ยก็นำไป เรียกว่าขวดพลาสติกพลาสติกบรรดาพลาสติกที่ห่อกระดงกระดาษทั้งหลายเนี่ยก็นำไปใส่ถุงขยะนะครับแต่ในขณะเดียวกันบรรดาดอกไม้ทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาก็นำมาบดเป็นเครื่องแล้วก็จะนำไปโรยใน สวนสาธารณะทั้งในเจมส์พาร์คทั้งใน เคนซิงตันพาร์คทั้งที่ไฮพาร์คเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ไหนก็เรียกว่านำไปโรยให้ไปเป็นปุ๋ยนะครับก็ถือว่าใช้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้ประโยชน์ของดอกมงดอกไม้ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ